สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนเจ้า socket ที่จุดบุหรี่ สองตัว เป็นตัวนี้ สองตัวนี้ USB charge แบบมีสวิตช์ ปิดเปิดได้ด้วย แล้วก็นี่มีลูกเล่นวัดโวลต์อะไรด้วย เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูฮะ ผมทำแจ็คไว้ เสียบ เสียบเฉยๆ ตึงๆ เปลี่ยนตัวไหนดี เปลี่ยนตัวนี้ ตัวนี้ดีกว่าวันนี้ยางเสียแล้ว ก็จะเปลี่ยนคู่กันไปเลย นี่ดีกว่า อ่ะ ไปเปลี่ยนตัวนี้ก่อน นี่บวก นี่ลบนะครับ ข้อดีของการไม่บัดกรีนี่เราสามารถพัฒนาได้ ได้เรื่อยๆ อันนี้มีไฟ จับจับ ดูหัวดูท้าย ตรงนี้ ปิดได้ นี่ครับ ก็ มันใส่กันได้เลย แล้วก็ดูขั้วสิ อุ้ยมองไม่เห็นตัวนะ ซ้ายเป็นบวกขวาเป็นลบ มันหลวมด้วย บวก ขานี้บวก ขานี้ ดำลบ ได้แล้วเป็นอย่างนี้ ไม่เข้าพวก แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีกว่า ไม่เอาตัวกลาง อ่าเจ๊งเลยอันนี้ฮะ ดีแล้ว เปลี่ยนตัวนี้ น้องบอกถึงเวลาแล้ว ให้แรงงานทาส อึ๊บ เอ แล้วก็ ไขออก ผมก็ไม่รู้นะเนี่ยว่ามันพัง ก็ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนหนึ่งครับ ไอ้กล่องแบบเนี้ย รีเลย์อะ คือผมใช้รีเลย์ตามพี่ๆ มันร้อน แค่เปิดไฟให้ไฟเลี้ยงก็ร้อนแล้ว ร้อนคืออันอื่นยังไม่ทันร้อนเลย รีเลย์คือร้อนก่อนเพื่อนเลย อันนี้ อุณหภูมิ เนี่ยที่ผมบอกอะ ผมจะวัดอุณหภูมินะ ตอนแรกผมเอาอันนี้ไว้ในกล่อง ไอตัว probe probe วัด temp แล้วไอเนี่ยมันร้อน ตอนนั้นหน้าหนาวผมจะลองวัดดู ไอตัว probe เนี่ย มองไม่เห็นกล้อง ตัว probe เนี่ยอยู่แถวๆเนี้ยฮะ แล้วมันใกล้รีเลย์ รีเลย์เปิดกล่องมาแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาที อุ่นละ อุณหภูมิที่วัดได้ก็จะเป็นอุณหภูมิของ ใกล้ๆรีเลย์ ไม่ใช่อุณหภูมิจริง นี่พัง มันแตกตรงนี้ฮะ อ่ะโอเค ถึงอายุไข พอดีแล้วฮะ เปลี่ยนเป็นอันนี้ ใส่อย่างนี้ ปิดก่อน เปลี่ยนเป็น ยู เอส บี แต่ว่าผมก็ ไม่รู้จะชาร์จอะไรนะ สามแอมป์อะไรเนี่ย ใส่ก่อน นี่ นี่ครับก็กันเข้าไป อ่ะ เสร็จ มาดูกัน เปิดสวิตช์ คัทเอาท์ เปิดคัทเอาท์ตัวนี้ฮะ มีไฟ นี่ทำขาลอยไว้ นี่รีเลย์ทำงาน เปิด เปิดปุ่มเครื่อง ไฟอยู่ที่ สิบสองจุดหก โวลต์ แอม แอมวัตต์ยังไม่มา เปิดสวิตช์รวมของแผงนี้ มาดูที่ช่องนี้ไฟมาไหม นี่ แต่ไม่รู้ว่า ถ้า ปิด เปิดใหม่มา อันนี้มา ต้องมาคอยปิดมัน เวลาชาร์จไฟวิ่งด้วยนะฮะ รุ่นนี้ ไฟวิ่งดืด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 อยู่ สวยดีฮะ เดี๋ยวลองเอาสาย ยู เอส บี เปล่ามาเสียบ ไม่ครับ ไม่วิ่งนะ แล้วผมจะชาร์จ ตึ้ง วิ่งแล้ว เปลืองแบตเข้าไปใหญ่ <laughs> อืม อืม ประมาณนี้ แต่ว่ามันเลือกได้ สั่งให้มันไม่วิ่งก็ได้ มันก็จะขึ้นแค่ไฟแดง แต่ก็ยังชาร์จอยู่ ครับ แน่นจัง จะพังไหมเนี่ย อืม ปิดก็กดค้าง อืม ก็ปิด อันนี้สัมผัสเอา ปิด อันนี้ทำเอาหลอดไฟมาเสียบไฟไม่วิ่ง ไม่ไม่มีไฟวิ่งรอบๆ น่าจะวิ่งเฉพาะชาร์จ อันนี้เป็น selector ผมเอาไว้เลือกซ้ายขวา ซ้าย ขวา นะครับ ซ้ายขวาไม่ใช่อันนี้นะ แต่เป็นซ้ายขวา มันมีเบรกเกอร์สองตัว อันนี้คือขวา นี่คือบวกขวา แล้วก็ตอนนั้นผมทำแบตสองลูกนะ อีกลูกนึงเอาไปใส่เจ้ากล่องนู้นแล้ว <laughs> เก้า แอมป์ครับ เผื่อเป็นแบตสำรอง ให้ตัว control charge ตัวนี้เผื่อมันตัดเราก็จะได้ select เปลี่ยนไปเลย สมมติลูกนี้หมดแล้วลูกนี้นั่น แบตเสื่อมอะไรก็ว่าไปก็จะได้เปลี่ยนมาเป็นอีกลูกหนึ่งผ่าน ก็คือเปิดให้ไฟวิ่งก่อน แล้วก็มาวิ่ง selector ตัวนี้ เป็น selector ซ้ายกับขวานะครับ แล้วก็มีกลางกลางเป็นปิดเลือกเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็จะมาที่เดียวกันก็คือรีเลย์ไฟก็มารอรีเลย์แล้วก็ใช้สวิตช์ตัวนี้คุม สวิตช์ตัวนี้ก็รับได้ สามสิบ แอมป์ครับ แต่คุมได้ แต่ก็ให้ตัวรีเลย์คุมปิดเปิดไฟแทน ทำตามพี่ๆเขาอะนะครับ ก็ขอบพระคุณอาจารย์ YouTube ทุกท่านด้วย ทำตามหมดเลย สวิตช์ตัวนี้สั่งรีเลย์ทำงานก็จะให้ตัวรีเลย์ก็จะส่งไฟให้กับโหลดทั้งหลาย ผ่านฟิวส์นะครับ ผ่านฟิวส์ทั้งหมด แต่เป็นโหลดรวม เป็นโหลดรวม ทุกตัวเนี่ยจะเป็นโหลดรวมหมดเลยครับ ก็แล้วแต่จะใช้ใช้อะไรก็ว่าไป โดยที่แบ่งโหลดซ้ายขวานี้ทำเล่นๆ สวิตช์ขวา สวิตช์ซ้าย แยกกันใช้ เพราะว่าไอ้ไอ้นี่มีแค่สองช่องใช้ โหลดแบบมินิแต่อันนี้เป็นโหลดแบบเยอะหน่อย มีทั้ง bi-poling มี สองจุดหนึ่ง สี่รู มี ยู เอส บี แต่แต่ก่อนมันจะมีไอตัว socket ช่องจุดบุหรี่นะสามอัน เพราะว่าตอนนั้นเน้นประหยัด มันถูกที่สุด ก็กะว่าเอา socket ที่จุดบุหรี่มา แล้วก็จะใช้กับไอตัวขาชาร์จเนี่ยฮะ ชาร์จโทรศัพท์ ซึ่งมันก็ดีนะ นี่ ใช้อันเนี้ยลากเข้าไปในเต็นท์ เพราะพี่ๆหลายท่านเคยเตือนว่าไม่ควรเอา PowerBox เข้าไปในเต็นท์ เพราะว่ามันมีไอตะกั่วหรืออะไรเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องของสารเคมี ก็เลยโอเคเอา PowerBox ไว้ด้านนอก ใกล้ๆตัวแต่ไว้ด้านนอกเต็นท์ แล้วก็ต่อนี้เข้าไปในเต็นท์ แต่ก่อนก็จะเป็นอย่างนั้น นี่เป็นอุณหภูมิ ติดที่หลังมันก็เลย ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เปิด เปิดแล้ว นี่เสียงรีเลย์ทำงาน เปิดสวิตช์ สวิตช์ผมก็ตั้งแนวนอนนะ นี่นะ นี่ สวิตช์ผมก็เป็นแนวนอนเพราะว่า มันจะได้ไม่กินที่ลงมาข้างล่าง ก็ สวิตช์ มัลติมิเตอร์ก็อ่านค่า เลขก็เหลื่อมๆกันหน่อย ใกล้เคียงอยู่แต่เหลื่อมๆอ่า อันนี้เอามาโชว์หน่อย รีโมทคอนโทรลปิดเปิดครับ เอาไว้ ปิดเปิดไฟ ซื้อโมดูลมา นี่ก็ใช้รีโมทนี้ กดปิดกดเปิดได้ ครับ แต่ไม่มีตัวอย่างให้ดู นี่คือ PowerBox อัปเดต ขอบคุณครับ